สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้เราจะมา พามาชมต้นไม้ตระกูลออมของเรานะคะ ตระกูลออมเราก็มีหลายต้นเลยค่ะ อันนี้นะคะ ต้นแรกคือออมทองนะคะ ออมทองเนี่ยใบเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อน หรือเรียกว่าสีแดงอ่อนนะคะ ก็ ใบอ่อนของเขาเนี่ยดูได้ชัดเจนนะคะ เส้นใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็โคนต้นเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นี่ อันนี้ออมทองนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือออมเงิน ต้นออมเงินเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เนี่ยใบเขาก็จะเป็นสีเทานะคะ หลังใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ก็โคนต้นก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ อันนี้ออมเงินค่ะ แล้วก็มาออมชมพูนะคะ ใบเขาเนี่ยยิ่งใบอ่อนจะเห็นชัดเลยนะคะ ว่าจะเป็นสีชมพู ใบแก่ก็จะมีออกเขียวเส้นใบสีชมพูนะคะ ออมชมพูเนี่ยใบเขาจะเป็นสีชมพูอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนหลังใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่ก็ จะมี กับใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ ต้นออมชมพู อันนี้ออมเพชรค่ะ ออมเพชรเนี่ย ก็ใบเขาเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ออมเพชร ก็เส้นใบนี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นสีเขียว เขียวเข้มเลยนะคะ เขียวแบบ กำมะหยี่เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ ออมนาคค่ะ นี่ อันนี้ต้นนี้คือออมนาค เรามีออมนาค2ต้นนะคะ นี่ ออมนาค ใบเขาก็จะเป็นออกชมพูนะคะ ใบอ่อน ใบแก่เขาก็จะเป็นสีเขียว เส้นก็จะมีสีออกแดงๆนิดหน่อย สีเหมือนนาคเลยนะคะ อันนี้ ใบค่อนข้าง อ่อนนิดนึง ส่วนใบอ่อนเขาจริงๆก็จะเป็นออกนี่เลยค่ะ โคนต้นนะคะ นี่โคนต้นก็จะมี ออกชมพูนิดๆนะคะ อันนี้คือออมนาคนะคะ ออมนาค แล้วอีกต้นหนึ่งก็คือ ออมคริสต์มาสนะคะ หรือออมทรัพย์นะคะ นี่ก็ต้นเขาคล้ายๆออมนาคนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ก็ ใบออมนาคเนี่ย ใบอ่อนเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ขอบใบเนี่ยก็จะเป็นเส้นสีเขียว ส่วน ออมทรัพย์นะคะ ก็ ใบอ่อนเขาอะ จะมีสีชมพู ไม่ทั่วนะคะ นี่ จะมีสีชมพูตรง กลางนะคะ ข้างๆก็จะมีสีเขียวปะลายๆ ขอบใบเขาก็จะมี สีเขียว ปนนะคะ นี่ออมทรัพย์นะคะ ออมทรัพย์กับออมนาคเนี่ยคล้ายคลึงกันทีเดียวต้องสังเกตดีๆนะคะ ส่วน โคนเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ ออมมณีค่ะ ออมมณี ออมมณีนะคะนี่ ออมมณีก็สวยงามนะคะ ใบเขาก็จะยาวไม่เหมือนพวกตระกูลออมนาค ออมทรัพย์หรือก็ออมทองนะคะ นี่ออมมณีใบเขาจะยาวๆ เส้นขอบใบเขาจะเป็นสีเขียวเห็นชัดเจนเลยนะคะนี่ ก็นี่ค่ะกงเนี่ยอันนี้ก็เป็นใบอ่อนนะคะนี่ อันนี้ก็คือออมมณีนะคะ เอาละค่ะวันนี้เรามาชมต้นไม้ตระกูลออมนะคะ ไม้ตระกูลออมเนี่ยก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ แล้วก็ชอบแดดรำไร แล้วก็ชอบน้ำไม่มากนะคะ น้ำปานกลาง ก็เป็นกุศโลบายละค่ะ เมื่อเราเห็นต้นตระกูลไม้ตระกูลออมเนี่ยก็ให้เราคิดจะออมเงินออมทองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็เชื่อว่าปลูกแล้วจะเป็นสิริมงคล มีเงินมีทองไหลมาเลยค่ะ ต้น ออม ตระกูลออมนะคะ ก็เป็นต้นไม้ในตระกูลเงินไหลมานะคะ ก็เป็นชื่อมงคลแล้วก็ เห็นแล้วฟังชื่อแล้วเราก็อยากจะออมเงินเลยนะคะ วันนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ออมทอง ออมเงิน ออมชมพู ออมเพชรนะคะ ออมนาค อันนี้ออมทรัพย์นี่ออมมณีค่ะ